วันนี้เราได้กิ่งพันธุ์วอเตอร์เครสฮาวายมาใหม่นะคะ ด้วยความที่อากาศร้อนน้องเฉามาเลยค่ะ เราเลยนำกิ่งพันธุ์ทั้งหมดนะคะ มาทำการตัดแต่งใหม่ ตัดใบที่ช้ำที่เฉาออกค่ะสำหรับกิ่งพันธุ์รอบนี้เรายังคงสั่งจากร้านค้าออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสั่งมาจากคนละร้านจากครั้งที่แล้ว คราวนี้เป็นกิ่งพันธุ์ที่พร้อมจะมาปลูกต่อค่ะ ทางร้านไม่ได้ชำใส่กระถางไว้ให้นะคะต้องมาทำการปักชำเองนะคะ ได้กิ่งพันธุ์มาสิบกว่ากิ่งในราคาหลักสิบค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไปหาซื้อผักเป็ดจากตลาด แต่เดินหาไม่ได้สักร้านเลยค่ะ เลยตัดสินใจสั่งกิ่งพันธุ์มาจากร้านค้าออนไลน์ เอามาขยายปลูกเอง ต่อไปอยากกินจะได้มีกินไม่จำกัดค่ะ เห็นเขาว่าผักเป็ดญี่ปุ่นหรือวอเตอร์เครสฮาวายมีคุณประโยชน์สูงนะคะ เราเลยลองหามาปลูกเอาไว้ลองกินดู ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ หลังจากตัดใบเสียแล้วเราจะแช่ในน้ำยาเร่งรากและเก็บไว้ในที่ร่มสักสามวันนะคะ เพื่อพักฟื้นต้นค่ะ